โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจากการถอนเงินไปนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับ 2,063 บาทนะครับก็ได้รับในวันที่ 9 นะเวลาก็ 3 ทุ่ม 27 นาทีนะครับตามยอดที่ถอนไปเนาะก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากมีรายได้เสริมเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับ 2,063 บาทนะครับที่ทำการถอนเงินไปก็ได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet เข้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองใครที่กำลังมองหาช่องทางการทำเงิน Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store บนมือถือ Android ของเราได้เลย จากนั้นเนี่ยให้เราดูในคลิปทางด้านซ้ายมือนะครับจะมีรูปแอป มีชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลย หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับ ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้ สามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลย อันนี้ก็เป็นแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับที่ผมถอนเงินไปเนาะในคลิปก่อนหน้านี้ที่ลงรีวิวให้ในส่วนของวิธีการถอนเงินวิธีการทำรายได้เสริมนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วนะครับก็ยังเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้นะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับว่าการสมัครสมัครแบบไหนใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลย หลังจากที่เราสมัครเสร็จนะครับเราก็สามารถเข้าใช้งานในแอปได้เลย ในส่วนของการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับในการใช้งานเบื้องต้นเป็นขั้นตอนแรกอยู่แล้วเนาะเราก็ทำตามแอปที่เขาแนะนำได้เลย หลังจากที่เราใช้งานจากแอปการแนะนำแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูด้านล่างนะเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินกันก่อนนะครับกดมาที่กระเป๋าตังค์นะแล้วก็กดไปที่เมนูถอนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปนาฬิกาบนขวามือ ตรงนี้เนี่ยเป็นยอดล่าสุดที่ถอนไปเนาะแล้วก็ได้ลงคลิปอัปเดตวิธีการถอนเงินให้แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็ได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet เรียบร้อยแล้วเนาะยอดที่ทำการถอนไปเนี่ยอยู่ที่ 62.13 ดอลลาร์นะครับ rate ต่อ 1 ดอลลาร์เนี่ยเขาให้เราอยู่ที่ 33.2 สตางค์เป็นเงินรวมทั้งหมดอยู่ที่ 2,063 บาทนะครับก็ถอนไปในช่วงเวลาบ่าย 3 โมงเย็นเนาะวันที่ 9 นะครับก็ได้รับประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะแอปนี้ยังทำได้ฟรีอยู่ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับเริ่มจากเมนูหน้าแรกเลย ในหน้านี้นะครับก็จะมีในส่วนของการทำภารกิจนะด้านบนตรงนี้จะเป็นรายได้ของเรานะครับที่เป็นคะแนนเนาะเราสามารถทำรายได้จากตรงนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการทำภารกิจในแต่ละวันนะครับเราสามารถเข้าไปทำภารกิจในการรับเหรียญได้นะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเหรียญ X นะครับเหรียญ X เนี่ยจะเป็นการเข้าร่วมเงินปันผลจากโฆษณา วิธีการทำเนี่ยก็กดเข้ามานะครับแล้วก็กดเข้าร่วมเงินปันผลใส่ยอดคะแนนที่เราต้องการเข้าร่วมได้เลยนะครับผมก็แล้วแต่เราจะใส่นะผมใส่ไปที่ 1,000 พอมันปันผลเสร็จนะครับก็กดรับในส่วนของเหรียญ X ด้านล่างซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะเก็บสะสมนำไปเป็น การซื้อตัวสัตว์เลี้ยงก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนหรือว่าถอนเงินก็ได้นะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการทำรายได้เพิ่มเติม อันนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำนะ ในการเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถกดรับเงินปันผลรายสัปดาห์ได้นะจากการเชิญเพื่อนเนาะ อันนี้เราก็กดรับได้ทุกสัปดาห์เลยนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เรากดรับนะ รับได้สูงสุดนะครับ อยู่ด้านล่างเลยนะ เลื่อนลงไปดูได้นะครับสูงสุดอยู่ที่ 20 ดอลลาร์นะครับ ก็จะต้องไปแนะนำเพื่อนให้ได้รับคะแนนมากสุดเลยนะ ถึงจะได้รับตรงนี้ไป ตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ทุกคนได้รับมาฟรี 1 ตัวอยู่แล้วทุกคนเนาะ อันนี้เราก็สามารถมาปั้นตัวสัตว์เลี้ยงของเราได้นะ อัปเกรดระดับเลเวลให้เพิ่มขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการรับคะแนนนะครับ มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ ในหน้านี้เนี่ยก็จะมีการดาวน์โหลดเกมต่างๆ ในการเข้าไปเล่นเพื่อที่จะทำรายได้จากการเล่นเกม ก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ให้เราดูตัวเกมก่อนว่าภารกิจในการเล่นเกมเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของโซน AirDrop นะ การรับ AirDrop ฟรีเป็นจำพวกเหรียญคริปโตอันนี้ผมยังไม่เคยเล่นเนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการค้นหาเกมใหม่ๆนะครับในการเข้าไปร่วมเล่น เขาก็มีรางวัลรวมอยู่ที่ 85 ดอลลาร์นะครับจำนวนคนรับรางวัลอยู่ที่ 17 คนรางวัลละ 5 ดอลลาร์นั่นเอง วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็ให้เรากดตามเงื่อนไขตรงนี้เข้าไปเล่นเกมที่มันขึ้นตรงนี้ทั้งหมด 5 เกม กฎระเบียบในการเข้าร่วมเนี่ยก็ดูรางวัลตรงนี้ได้นะครับ รายละเอียดเนาะอ่านให้เข้าใจได้เลย เมนูที่2นะครับก็จะเป็นร้านแอป ก็จะมีแอปเกมต่างๆนะครับที่เราสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ ว่าเราเนี่ยจะทำการดาวน์โหลดเกมไหนเข้ามาเล่นในการทำคะแนน ก็แนะนำอย่างหนึ่งให้เราเลือกตัวเกมที่มันไม่ต้องทำภารกิจเยอะ ไม่ต้องทำภารกิจยาก แนะนำเป็นเกมที่เล่นแล้วได้รับคะแนนเร็วนะครับจะดีกว่าเนาะถ้าเกมไหนที่มันให้เรทคะแนนสูงๆนะครับหลักแสนหลักล้านคะแนนเนี่ยก็ควรที่จะดูเนื้อหาภารกิจก่อนว่ามันให้เราทำอะไรนะเมนูที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดอัปเกรดได้นะสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงที่เราได้รับมาฟรี เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการรับเหรียญเพิ่มนะ อันนี้ก็อยู่ระดับที่ 28 แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็เข้ามาเก็บเพชรม่วงนะครับในการซื้อตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนาะให้ตามระดับเลเวลขึ้นไปนะครับ ยิ่งเลเวลสูงมันก็ยิ่งปันผลคะแนนให้เรามากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ผมอัปเกรดมาที่เลเวล 29 นะครับ ก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 82% นะครับในการปันผลเหรียญเนาะ ถ้าเราต้องการอัปเกรดเราก็ต้องซื้อตัวสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะครับเลเวล 29 แล้วนะ ต่อไปก็เป็นเมนูที่ 4 นะครับในเรื่องของการเชิญเพื่อน อันนี้เราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะส่วนวิธีการถอนเงินนะครับ อันนี้ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วเนาะว่าวิธีการถอนเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับ คะแนนที่เราได้รับมานะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ทั้งเหรียญ B แล้วก็เหรียญ X นะ การถอนเงินนะครับ เราจะต้องขายเหรียญก่อนนะครับ ให้เรากดไปที่การค้าขายตรงนี้ได้เลย จากนั้นนะครับก็ให้เรามากดที่เมนูขายด้านล่างขวามือนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกนะครับ ตรงนี้เป็นตลาดนะครับผมราคาตลาดเนาะแล้วก็กดแม็กทั้งหมดเลย แล้วก็ทำการกดขายออกได้เลย พอเราทำการขายเสร็จนะครับ เราได้รับเป็นค่าเงินของ USDT มาแล้วเนี่ย ก็ให้เรามากดที่การถอนตรงนี้เลยสำหรับการถอนเงินนะครับ ก็จะมีขั้นต่ำในการถอนอยู่ที่ 0.1 ดอลลาร์นะ หรือประมาณ 3.2 บาทไทยนะครับในการถอนขั้นต่ำนะครับยอดนี้เนี่ยจะถอนได้แค่บัญชี Truemoney Wallet เท่านั้น หากเราต้องการถอนไปในส่วนของบัญชีธนาคาร ก็จะต้องถอนไปที่ประมาณ 0.6 ดอลลาร์หรือว่า 0.7 ดอลลาร์ขึ้นไป ให้เราถอนในยอดเงินบาทเนี่ยประมาณ 20 บาทขึ้นไปนะถึงจะทำการถอนไปที่บัญชีธนาคารไทยได้นั่นเอง แต่ถ้าเรามียอดไม่ถึง เราอยากจะทำการถอนเงินเนี่ยก็เลือกไป 0.1 ดอลลาร์ได้เลย ในการถอนไปที่ Truemoney Wallet ขั้นต่ำถอนได้เลยนะอันนี้คือตามยอดขั้นต่ำนะครับในส่วนของวิธีการกรอกข้อมูลในการรับเงินเนี่ย Truemoney Wallet ก็ใส่เบอร์ Wallet ได้เลย ส่วนบัญชีธนาคารก็เลือกตามบัญชีที่เราจะใช้ในแอปเนี่ยเขาจะมีกำหนดธนาคารไว้อยู่ แล้วก็เลือกตามที่เขากำหนดไว้ แล้วก็ใส่ชื่อบัญชีเลขบัญชีแค่นั้นเลย ก็ทำการถอนเงินเข้าธนาคารได้แล้วนะก็ประมาณนี้นะครับในแอปนี้เนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ